สวัสดีเพื่อนๆผู้รักรถไฟทุกท่านนะครับ
โปรดทราบยืนชิดที่ขอบชานชาลาที่สองห้ามไปมาในชานชาลาที่สองระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยนะครับ
เราอยู่กันที่สถานีรถไฟชุมทางบางซื่อ มาชมขบวนรถนำเที่ยวที่เก้าศูนย์เก้า และ เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ
โปรดทราบ
กรุงเทพ น้ำตก
ท่านที่ยืนชิดที่ขอบชานชาลาที่สองห้ามไปมาในชานชาลาที่สองระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยนะครับ
และสวนสนประดิพัทธ์
ขณะนี้มีขบวนรถพิเศษนำเที่ยวนำขบวนรถเข้าเทียบชานชาลาที่สองครับ
วันนี้ขบวน เก้าศูนย์เก้า นะครับ กรุงเทพ น้ำตกไทรโยคน้อย
โปรดทราบหากท่านใดไม่เข้าใจตั๋วโดยสารสามารถติดต่อสอบถามกับเจ้าหน้าที่ได้ที่สุดท้ายนะครับ
และขบวนเก้าหนึ่งหนึ่งกรุงเทพสวนสนประดิพัทธ์ พ่วงรวมกันมานะครับผม
ที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อ ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถพิเศษนำเที่ยวที่ เก้าศูนย์เก้า กรุงเทพปลายทางสถานีน้ำตกกาญจนบุรี และขบวนรถพิเศษนำเที่ยวที่ เก้าหนึ่งหนึ่ง กรุงเทพปลายทางทะเลสวนสนประดิพัทธ์ รถทั้งสองขบวนนี้พ่วงรวมกันมานะครับมีตั๋วใช้ในการโดยสารกับขบวนรถสองเที่ยวนี้แล้วขึ้นจัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยนะครับ สิ่งของสัมภาระของท่านอย่าหลงลืมเพราะอาจจะเกิดการสูญหายได้นะครับ
วันนี้ก็พ่วงรวมกันมานะครับผมขบวนรถนำเที่ยวน้ำตกไทรโยคน้อยแล้วก็สวนสนประดิพัทธ์ เป็นรถดีเซลรางทั้งสองขบวน สองขบวนนี้นะครับก็จะพ่วงรวมกันมาแล้วก็จะไปแยกกันอีกทีที่สถานีชุมทางหนองปลาดุก สำหรับขบวนรถนำเที่ยวนี้นะก็จะมีเดินเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์
โปรดทราบขณะนี้ได้เวลาที่ทางสถานีให้สัญญาณปล่อยขบวนรถพิเศษนำเที่ยว ที่ เก้าศูนย์เก้า และ เก้าหนึ่งหนึ่ง ออกจากสถานีชุมทางบางซื่อแห่งนี้ครับ ท่านที่ลงมาทำธุระด้านล่างกรุณาขึ้นจัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยนะครับ ออกจากสถานีชุมทางบางซื่อแห่งนี้ไปแล้วหยุดจอดรับส่งท่านผู้โดยสารไปอยู่รถบางซ่อน สถานีบางปลุกเป็นสถานีต่อไปครับ
นี่นะครับเปิดหวีดแล้วเสียงหวีดใช้ได้เลย <laughs> หวีดเสียงใสนะวันนี้ ก็ออกแล้วนะครับออกจากชานชาลาที่สองสถานีชุมทางบางซื่อ สองขบวนนะขบวน เก้าศูนย์เก้า และ เก้าหนึ่งหนึ่ง มีตู้แอร์นะครับจำนวน สองตู้นะครับผมด้านท้ายขบวนอีก นี่นะครับสองขบวนพ่วงรวมกันมาขบวนรถนำเที่ยวที่ เก้าศูนย์เก้า กรุงเทพน้ำตกไทรโยคน้อย และขบวนรถนำเที่ยวที่ เก้าหนึ่งหนึ่ง กรุงเทพสวนสนประดิพัทธิ์ ก็จะไปแยกกันอีกทีที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับผม ส่วนทางด้านซ้ายนี้มีขบวนรถสินค้า ด่วนหมอนทองนะที่บอกด่วนหมอนทองนี่ไม่ใช่รถขนทุเรียนนะครับผมแต่เป็นเพราะว่าสีตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยเป็นสีเหลือง ก็เลยเรียกด่วนหมอนทอง ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามและรับชมนะครับเช้านี้เล็กๆน้อยๆกับขบวนรถนำเที่ยว สวัสดีครับ